สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้พบกับผมนายยอด ปัจจุโสครับ เราอยู่ในเกม Minecraft ครับ ก็ อ่าคุณทำอะไรคุณ เนี่ยบ้านคุณ
มันก็อยู่ด้วยกันไงโอ้
<laughs> ไม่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  งงกับคุณ
เลย
ฮะ
เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
รู้ยังไงอะ
รู้ไหม
ผมไม่เห็นคุณทำอะไรเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดผิด ก็ Good morning <laughs> ตอนนี้ยังเก้าโมงเลย พอถ้าเกิดได้ยินเสียงดังไม่ใช่ ผมอยู่ร้านเกม <laughs> แค่อยู่ในร้านเกม คุณ
หา
ก็ไอเทมที่เขาจะแจกให้
ไปเอาไม้มาครับไปเอาไม้มาไปเอาไม้มา
โอ้ไม้ไหมอ่ะ
เยอะไปไหม
เอาไป
เราจะสร้างบ้านไม้หรือบ้านอะไร
บ้านหินดิ ผมสามารถเสกไม้ได้
ก็ดูไม้เอาไม้
<laughs> ก็ไม้คูณไม้มันเหมือนกันนะ
แต่โฮมไว้เอาพี่ไปวางโปรเทคมานี่เอาไปวางโปรเทคไว้
โอ้โห สองอัน ผมก็มีอยู่แล้วสองอันนี่คุณ ก็ซึ่งโปรเจกต์ที่เขาจะแจกให้มีอันนึงครับ
เยอะมาก
เราก็จะมีการให้คลิกไปที่ตรงป้ายอีกอันนึง
พี่เอาโปรเทคอันนี้วะตรงนี้เลย
เฮ้ย หกอันเลยเหรอ
เอาไปเถอะนา
ของผมอีกสองอัน ของคุณอีกสี่อันเหรอ
เอ้ยวางตรงกลางอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนไหนไหน โอ้โห มองไม่เห็นคุณเลย
นี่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 มานี่
อ๋อ
ยอด มาแถวแถวเนี้ยแถวเนี้ย บ้านเราเอาเป็นบ้านเรา แล้วก็ไปทำการขุดหิน
ตรงนี้เนาะ
เอ้ยลงลึกไปอีกก็ดีนะ
ไม่เป็นไร เรา เราก็เอาแบบหินถมอะไรอย่างเงี้ยไง หินปิดอะไรอย่างเงี้ยไง
น้องหน้า เดี๋ยวเซ็ตโฮมไว้ก่อน S E T X O
น่าจะได้แล้วมั้งคุณ
พี่ยังไม่แอดผมอ่ะ
เฮ้ย คุณลองตีพื้นดิ เออ
พี่ยังไม่ได้แอดผมอ่ะ
แอดแล้ว
เอาหินเนี่ยไปขุดหินมา
สั่งใครคุณ
พี่
เชอ
อุ้ยโปรเทค อยากโดอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าทองนี่ก็จะมีของผมนะ
โอ้รู้สึกผมจะขุดมั่ว แป๊บ ชัวร์เลยคุณ เดี๋ยวผมทำให้มันดีก่อน จอบขุดแรงไปหน่อยโทษที
อะไรดีวะ
ไปหาตัดต้นไม้มาดิคุณ
ไม่เอาเดี๋ยว ยอดมีอะไร ยอดอยู่ไหนเนี่ยกลับไปบ้านบ้านกลับมาบ้าน กลับมาบ้าน
มันอยู่บนภูเขาอ่ะคุณ
กลับมา
อ้าวคุณจะ
กลับมา
ให้ผมกลับไม่เลย โมโหแล้วเนี่ย สั่งผมอย่างกับเพื่อนเลย
โอ้มาแล้ว
อะไร
อันเนี้ย
คุณอยากรู้ไหมผมทำหน้าไง แม่คุณ
ของเต็ม
นี่ถอยไปเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จะทิ้งอะไรแล้วแหมโอ๊ย อืม ให้วางโปรเทคเนี่ยเหรอ
ใช่ แล้วแต่จะวางหรือไม่วางหรือจะเก็บหรือจะโด จะเอาเลย
วางก็ได้
โอ้ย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 ตะคริวกินโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยตะคริวกิน
อะไรคุณตะกิวกินอะไรของคุณ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ อะไรของฟัน
เฮ้ย
อะไร
ทำไมมันวางไม่ได้อะ
เพราะมันไม่ใช่ของเรา วาง
นี่คุณไปเกณฑ์ของใครมาเนี่ย
เอามานี่
โอ้โหโปรเทคหลอกเหล็กคุณ
นี่ไงเราวางไม่ได้ อ้าวไปก็ไป
โปรเทคหลอกเหล็ก
เฮ้ยแล้วทำไมมันวางไม่ได้อะมันเกณฑ์มันเกณฑ์ของคนอื่นไม่ได้ใช่ไหม
คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย
โอ้เจ๋งเหรอเฮ้ย โอ้พี่ยอดพี่ยอดต้องมาดูดิ
ฮะ โอ้ยไม่ว่างอ่ะเพื่อน
แม่งขี่หลัง
ทีหลังอะไรคุณ
พูดหินดิครับได้
อืมคุณนี่กวนผมเหลือเกิน
อ้าวติดพี่ยอด
ดื้อ
หินแบบไหนอะ
หืม
จะสร้างหินแบบไหน
คลิปแรกของเราก็คือการหาหินให้ได้ก่อน โอ้ย การหาหินให้ครบจำนวน นี่เราจะเอาหินเท่าไหร่กี่ชุดครับ หาคุณ เอาหินกี่ชุดคุณ
เยอะๆก็ดี
ผมว่าขุดไปบายสิบสองนะ
ออสก็ไม่เอามา
เอามาดิคุณ คุณอ่านทอสมาไหม
เยอะกว่า
หกสิบสี่อัน
โอ้
สบายดีไหม
ไปดิ
อืม
เร็ว ลงมานี่
โอ้ย จะตีผมทำไมอ่ะ
ก็บอกให้ลง หินเป็นพวง ไอรอนก็มี
โอ้ย อืม ที่ไหนคุณ รู้สึกจะเป็นดันเจียนป่ะ
พวกดันเจียนเหรอ เอาทอดมาแบ่งกัน เฮ้ยมันไม่เข้าตัวเฮ้ย
เอาก็ของเต็มเปล่า
อุ้ยเหลือเป็นสิบกว่าช่อง
ไอ้เหี้ยรหัสไม่ถูก ไอ้แฮะถามไปดิ
ขุดหินขุดหินขุดหิน
แป๊บแป๊บ
หินยังไม่ได้บ้านยังหินยังไม่ได้คลิปยังไม่จบ
เออได้ละได้ละ
อื
ใจ
ม
เข้าใจตรงกันนะ
คุณเป็นจำเต้านายครับฝั่งผมเลยนะ อุ้ย คุณจะโชว์ปืนทำไมอ่ะ ทำไมเด็กคุณไม่ขุดอ่ะ
จนกว่า pickaxe จะพัง
โหคุณ pickaxe กว่าจะพังนะคุณ
ผมจะพังแล้ว
เหี้ยแต่กูเข้าไม่ได้อีกแล้วเนี่ย มึงมึงบอกดิอยากมาส่องอะดิ เนี่ยคนเหี้ยรักษาความปลอดภัยของบัญชีผู้ใช้ของคุณ ทำเหี้ยอะไรวะกูงงไปหมดเลย
เฮ้ยอู้งานไหนอย่ายืนเฉยดิ
ไปยืนที่ไหนที่ไหนคุณไม่ได้อู้งานเลย ขอกลับไปบ้านก่อนไหม <laughs> ของเต็ม
อะไรเนี่ยมึงบอกมาดิกูเข้าไม่ได้มึงบอกมาดิ
เอ็งคอยดู
โว้ยเปลี่ยน
เป็นอะไรเล่า
ใส่เลย
นั่นไงเห็นไหมโอ้
ไม่ได้
<laughs>
ไม่
เอามันช้าแล้วเลยนี่หว่า
ผมลืม ผมลืม set home อ้าว ลืมไปว่าบินได้
โอ้ เจริญ
มันเป็น คุยก็ไม่ต้องแม่งเหี้ยรักษาความปลอดภัยของใช้
อะไรคุณ
กูไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่เล่นฮอนแล้ว มึงถามใครดิว่ามันได้ส่งรหัสผ่านอะไรไปหาไหม
ซึ่งขอโทษด้วยครับถ้าเกิดได้ยินเสียงแบบ พูดการพูดไม่ดีจาอะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยครับ
เปลี่ยนทำคุยอะไรก็ไม่รู้
ผมก็จะพยายามแบบ
ถามดิว่า
ไม่มีเสียงอะไรพวกนี้
มันได้ส่งรหัสอะไรไปให้ไหม
แต่มันก็มีเหมือนเดิม
อ่าก็พยายามไม่มีนะ แต่มันก็มีอ่ะคุณ
คุยก็ไม่รู้
คุณ
ที่เข้ามาดูไงเมื่อกี้คุยกับใคร
ขอเก็บของไว้ในกล่องหน่อย
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามสามแค่เนี้ย
Pickaxe ทำ pickaxe diamond นะ
การเก็บของที่ไว
Pickaxe diamond ว่ะ
ก็แล้วแต่คุณอ้าทำไมผมมีเนี่ยสองอันเลย
มีอะไรอ่ะ
พอดออนไลน์อ่ะคุณ ไอตัวที่มีกลางๆแดงๆที่เป็นปีกของผมเนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ย
เอ้ยเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ก็เราจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายทีตอนที่พวกเราสร้างบ้านเสร็จนะครับ สร้างบ้านกันนะครับ
ใจมาก
ตอนนี้ขออนุญาตไปหาของ